แม่ทัพภาคที่ สี่ และคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ระลึก ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายปิเหล็ง จับมือก้าวผ่านคืนวันอันขมขื่นครับ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ และคณะ เดินทางไปยังค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเพื่อลงพื้นที่ร่วมกับคณะผู้บังคับบัญชาตรวจเยี่ยมและนำขวัญกำลังใจสู่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ระลึก ยี่สิบเอ็ด ปีเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายปิเหล็ง จับมือก้าวผ่านคืนวันอันขื่นขม ท่ามกลางความมุ่งมั่นที่จะนำสันติสุขกลับคืนมาในพื้นที่
โดยจุดแรกที่แม่ทัพภาคที่สี่และคณะนะคะได้ลงตรวจเยี่ยมคือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน บ้านตางโงะหมู่ที่สอง ซึ่งได้พบปะกับผู้นำชุมชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ซึ่งผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ในกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่มุ่งหวังปฏิบัติงานเพื่อพี่น้องประชาชนจากนั้นได้เดินทางต่อไปยังชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งสอง ได้เข้าตรวจเยี่ยม พบปะพูดคุย พร้อมสร้างขวัญให้กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำหน่วย ได้สอบถามเรื่องของความเป็นอยู่ รวมไปถึงปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ เพื่อที่จะรับทราบถึงปัญหาและให้ข้อเสนอแนะ เพื่อที่จะสนับสนุนการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป และในโอกาสนี้คณะแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ ยังได้ร่วมวงกันทำอาหาร และทานข้าวร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ประจำฐานปฏิบัติการอีกด้วยค่ะ
จากนั้นทางคณะได้เดินทางต่อเพื่อติดตามภารกิจการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการจรา การ
ปฏิบัติการจรยุทธ์นั่นเองค่ะ
จร ครับ ของกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งสอง โดยแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ได้ให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจ ต้องมีความพร้อมในทุกสถานการณ์ทุกภารกิจและต้องไม่ประมาทหมั่นซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความเข้าใจถึงการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ ที่พร้อมจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในทุกโอกาสครับ
และทางตำรวจภูธ